สวัสดีครับ พบกับรายการ Morning Talk จากฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Futures ครับ ราคาทองคำในตลาดโคเมกเมื่อวานนะครับ ก็ปิดบวกขึ้นได้เล็กน้อยนะครับ ที่ ศูนย์จุดสอง จุดนะครับ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ระหว่างวันราคาได้ลดลงมาทดสอบแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ อีกครั้งนะครับ แต่ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้แนวโน้มของราคาทองคำในระยะสั้นเนี่ยก็ดูเป็นบวกมากขึ้น สำหรับวันนี้นะครับมีตัวเลขต้องติดตามคือ ยอดการจ้างงานนอกภาคเกษตรโดย เอ ดี พี นะครับ แล้วก็ดัชนี พี เอ็ม ไอ นอกภาคการผลิตโดย ไอ เอส เอ็ม นะครับ ซึ่งคาดว่าจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยผันผวนแรงอีกครั้ง แนวโน้มในวันนี้คือถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ได้นะครับ ราคาก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ตามลำดับนะครับ แต่ถ้าหากแนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เนี่ยไม่สามารถรับอยู่ มีโอกาสที่ราคาจะดิ่งลงแรงทดสอบแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ทันทีนะครับ ประเด็นสำคัญที่น่าติดตามนะครับ เมื่อวานนี้ในฝั่งยูโรโซนนะครับ มีการประกาศ ตัวเลขอัตราการว่างงานออกมานะครับ อยู่ที่ระดับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในด้านของเอเชียนะครับ แบงก์ชาติอินเดียก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้นะครับ ที่ประกาศออกมาก็มียอดคำสั่งซื้อโรงงานนะครับ ออกมาเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมากกว่าคาดการณ์เล็กน้อย ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ล่าสุดก็ออกมาที่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าคาดการณ์เล็กน้อยเช่นกันครับ ต่อมาเป็นภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะครับ ก็ทรงตัวอยู่ในกรอบแคบๆที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ก็ยกตัวสูงขึ้นในลักษณะ Bullish Divergence ซึ่งเพิ่มน้ำหนักการเป็น False Signal มากขึ้น โดยตลาดกำลังรอผลการประชุม อี ซี บี ในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยนโยบายลงพร้อมกับแผนเผยแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ และเพิ่มอัตราเงินเฟ้อจึงต้องระวังการร่วงลงแรงๆอีกครั้ง เพื่อให้เกิด Selling Climax นะครับ ก็ยังประเมินแนวรับไว้ที่ระดับ เป้าหมายของกรอบสามเหลี่ยมที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ กลยุทธ์วันนี้แนะนำนักลงทุนระยะกลางถึงยาวเข้าซื้อสะสมเมื่อราคาอ่อนตัว ส่วนนักลงทุนระยะสั้นรอ follow เมื่อราคาทะลุกรอบนะครับ แนวรับในวันนี้มีที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ และ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะครับ แนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าราคาเป็นบาทนะครับ แนวรับที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ และ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดสิบ นะครับ แนวต้านที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ สรุปความเคลื่อนไหวของดัชนีต่างๆ รอบโลกนะครับ ก็เมื่อวาน เอส พี ดี อาร์ ก็ซื้อทองคำเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปด ตันนะครับ ดาวโจนส์ก็ปิดลดลงเล็กน้อยนะครับ น้ำมันดิบไนเม็กก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ต่อมาดูภาพทางเทคนิคของราคา silver นะครับ ก็ อยู่บริเวณโซนแนวรับเดิมนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ยังอยู่ในเขต oversold นะครับ ก็ทำให้ราคามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นได้ แนวต้านให้ไว้ที่ สิบเก้าจุดศูนย์ และ สิบเก้าจุดสอง นะครับ แนวรับ ที่ สิบแปดจุดหก และ สิบแปดจุดสาม แนะนำ trading long ครับ ค่าเงินบาทนะครับเมื่อวานก็แข็งค่าขึ้นแรง แต่แนวโน้มก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็แนะนำเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรการ rebound ที่ระดับนี้นะครับ โดยระดับนี้เนี่ยเป็นแนวต้านเดิมของราคานะครับ ซึ่งการลงมาทดสอบเนี่ยคาดว่าจะมีแรง rebound ขึ้นได้ ให้แนวต้านมาที่ สามสิบสองจุดเจ็ด และ สามสิบสองจุดแปด นะครับ แนวรับที่ สามสิบสองจุดหก และ สามสิบสองจุดสี่ แนะนำ trading long ครับ น้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับ ปัจจุบันราคาก็อยู่บริเวณโซนแนวรับนะครับ ก็ทำให้ราคามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นได้ ให้แนวต้านไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ และ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แนวรับที่ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า และ หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์ นะครับ แนะนำ trading long ครับ สัญญาล่วงหน้าหุ้น เค ที บี นะครับ ราคาอยู่ในเขต overbought ค่อนข้างมากนะครับ แนะนำให้ขายทำกำไรออกบางส่วน และรอเข้าซื้อใหม่เมื่อราคาย่อลงนะครับ ให้แนวต้านที่ ยี่สิบจุดศูนย์ และ ยี่สิบจุดสอง นะครับ แนวรับที่ สิบเก้าจุดห้า และ สิบเก้าจุดสาม แนะนำ trading long เมื่อราคาอ่อนตัวลง สัญญาล่วงหน้าหุ้น ไอ ที ดี นะครับ เกิดแท่งเทียนสีแดงขึ้นในเขต overbought เป็นสัญญาณ bearish ระยะสั้น ทำให้ราคาเนี่ยมีโอกาสย่อตัวลงได้นะครับ ให้แนวต้านที่ สี่จุดเก้า และ ห้าจุดสอง แนวรับที่ สี่จุดหก และ สี่จุดสี่ นะครับ ให้ขายทำกำไรออกบางส่วนเพื่อรอซื้อใหม่เมื่อราคาย่อตัวลง สัญญาล่วงหน้าหุ้น บี แลนด์ นะครับ มีแรงขายทำกำไรออกมาที่บริเวณแนวต้าน วันนี้จึงควรจับตาดูระดับแนวรับที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด หากไม่สามารถรับอยู่ก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลดลงต่อ ให้แนวต้านที่ หนึ่งจุดเจ็ด และ หนึ่งจุดแปด นะครับ แนวรับที่ หนึ่งจุดหกห้า และ หนึ่งจุดหก นะครับ แนะนำ Trading Short ภาพทางเทคนิคของดัชนี เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ก็มีโอกาสจบรอบขาขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ เริ่มทรงตัวที่ระดับสูง ส่วนระดับที่เป็นไปได้ตามรูปแบบ Butterfly นะครับ อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง และ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตามเป้าหมายของ Fibonacci Projection นะครับ จึงควรระมัดจึงควรระมัดระวังการแกว่งตัวที่จะสร้างกรอบที่ผันผวนมากขึ้นในช่วงที่เหลือของสัปดาห์ด้วยนะครับ แนะนำให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้นะครับ โดยให้แนวต้านไว้ที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด และ เก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ แนวรับที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก และ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ สำหรับการรายงานจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ